นี่นะครับเราจะไปซีแอตเทิลกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำพาสปอร์ตกันนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปรีวิวเมือง แล้วก็พาไปทำพาสปอร์ตกับกงสุลไทยที่เมืองวูดดี้กัน ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเดินทางไปยัง Light Rail นะครับ ซึ่งก็เป็นเหมือนรถไฟฟ้า นี่นะครับรางเบา อยู่ที่ซีแอตเทิลเองนะครับกำลังจะเดินทางไปยังเมืองวูดดินวิลล์วอชิงตันนะครับ
Yellow textured strip until the train comes to a complete stop.
ตอนนี้เราก็อยู่ในมหาลัยชื่อดังของ วอชิงตันนั่นเองนะครับ เป็น University ของวอชิงตัน นะครับ สนามใหญ่มากนะ เป็นสนามฟุตบอล เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นรถบัสไปเมืองวูดวิลกันนะครับ วูดวิล ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนรถบัสนะครับกำลัง เดินทางไป ต่อรถบัสอีกอันหนึ่งนะครับที่ อ่าต่อว่านะครับเพื่อไปวัดไทยนะครับอมตยาราม นะครับซึ่งเป็น อ่าอารามอยู่ เมืองที่เมืองวูดวิลนะครับ ก็ ค่อนข้างไปยากครับปีที่แล้วเห็นบอกไปอยู่เมืองเคนต์ซึ่งอยู่ไกลกว่าแต่ปีนี้ไปไกล ครับ ก็ให้ดีทำอยู่ที่บ้านครับ อย่ามาทำที่ต่างประเทศเลยมันลำบากมากนะครับถ้าแบบทำร้อยสองสามอย่างเงี้ย นะครับก็ ถ้าทำที่บ้านก็ดีถ้าแบบก็ลำบาก ยิ่งเลยถ้าเรา ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับ สถานทูต ยากครับ
Next stop, East eightieth Street, University Road.
ยิ่งใหญ่ มหาลัยยังไม่ใหญ่ ยังไม่มีมหาลัยเกรดมหาลัย University of Washington ตอนนี้ก็ทำพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หนาวมากข้างนอกแต่ว่า เป็นวัดไทยที่อยู่สงบมากครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ เป็นวัดนะครับ ท่านตอนนี้ทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าเป็นเมืองโดยต้องใช้ Lyft หรือ Uber ก็ได้ แต่ตอนนี้ Lyft ถูกกว่า เมื่อเมื่อตะกี้มากับ Uber ถูกกว่า ครับ แล้วก็เราต่อรถบัสเข้าไปในซีแอตเทิลกัน ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่ว่า วันนี้นะครับก็ ทำพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขาพี่บอกว่ามี สามถึงสี่ week ก็ขอให้มาถึงก่อนกลับบ้านแล้วกัน ไปขึ้นลิฟต์กันต่อ
Are you from Thailand?
Yes sir, yeah.
Oh, I'm from Myanmar.
Are you from ตอนนี้นั่ง Lyft นะครับ หรือคล้ายๆกับ Uber เหมือน Grab บ้านเรานั่นแหละมาถึง ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะไปรอรถบัส ขึ้นรถบัสกันครับรถบัสยาวๆ เดี๋ยวให้ดูลูกนอนรถบัสลูกนอน ดูกันว่าซูมได้แค่ไหน อ่าวันนี้ครับเราจะไปรถเบอร์ ห้าสองสองนะครับ จะเข้าไปที่ ตรง ซีแอตเทิลกัน นะครับ ไม่รู้จะไปไหนดี เดี๋ยวไปสตาร์บัคดีกว่า จากตึกตรงนี้มานะครับ เราก็จะมาถึงที่ชิงช้านะครับ ที่ใหญ่ที่สุด สูงที่สุดในฝั่ง West ของอเมริกานะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกัน วันนี้มีคนแต่งตัวคริสต์มาสเยอะเลย ตรงนี้บริเวณเพิร์ลนะครับ สังเกตว่าสูงมากพอมาใกล้ๆ นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร ตรงนู้นก็จะเป็นสนามฟุตบอลของซีฮอค ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนท่าเรือ เป็นเบย์อย่างเงี้ย ด้านหลังก็จะเป็นตึกไปเลย แล้วก็มาอยู่ที่ร้านสตาร์บัคร้านแรกของโลกทีหนึ่งนะ คนยังเยอะอยู่เหมือนเดิมเลย ตรงนี้ก็จะเป็นมุม ใหญ่มากขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือทั้งหมด สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึง โรงแรมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Rodeway Inn Rodeway Inn นะครับ ซึ่งก็เป็นโรงแรม ราคาถูกที่สุดในย่านนี้นะครับ ก็ราคาถูกก็แพงมากนะครับ บ้านเราน่าจะได้โรงแรมสี่ดาวเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ก็ ตลกนิดนึงครับ พอดีเข้ามาโรงแรมใช่ปะ แล้วก็มาย่านนี้หลายรอบสงสัยเขาใช้ระบบเดียวกันมั้ง เพราะมาเคยมาครั้งที่แล้วแถวๆนี้ ก็ ไม่มี ไม่รู้ว่าเขาระบบอาบน้ำยังไง เพราะว่าพยายามเปิดไอตัว ไปคุยที่มัน สว่างสว่างอะไรวะ อ่ะ พยายามเปิดไอตัวก๊อกใช่ไหม ปกติเงี้ย ก๊อกอย่างงี้มันก็ออกน้ำออกใช่ปะ แต่ของเรา ไอตัวฝักบัวเนี่ยเวลาเปิดมันก็ ออกอยู่แล้ว ง่ายๆคือฟุบมันก็ออกหลายระบบใช่ไหม แต่ที่นี่มันต้องดึงไอ้นี้ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ต้องดึงไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็เปิดอยู่ตั้งนาน ทำไมมันไม่ออกสักที ทำไมมันไม่ออกสักที แต่พอเขาบอกว่าให้ดึง แล้วก็เอ๊ะไม่กล้าดึงกลัวมันจะกลัวมันจะหลุด ก็เลยดึงนี้ ไม่ใช่ ดึงนั้นก็ไม่ใช่ ดึงตรงนี้ก็ไม่ใช่ แต่พอเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ดึงนี่แรงๆ โอ้โห นี่ไง ออกมาเลยครับพี่น้อง อย่างดี น้ำพุ่งกระฉูด <laughs> เอาเป็นว่า นะครับ บ้านนอก เดี๋ยวกล้องกล้อง ส่งเยอะ บ้านนอกเข้ากรุงนั่นเองนะครับ ก็คือ ทำอะไรอย่างนี้ไม่เป็น ไม่ค่อยมาโรงแรมเท่าไหร่ นะครับ ก็ระบบแปลกๆหน่อยก็งงไปเลยทีนี้ แต่ว่าก็โอเคแล้ว หน้าแตกครับ ปัญญาอ่อน โอเค งั้นวันนี้ขอนอนก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ไปดูวอล์กกันแต่ว่าจะไปไหนนะครับ วันนี้ก็ไป เออ ไปสถานที่ที่ สำคัญสำคัญนิดนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเจอกันพรุ่งนี้ครับผม Good night. โอเคครับทุกคนตอนนี้ประมาณเวลา เก้าโมง นะครับ เก้าโมงกว่าๆนะครับ ก็ ไม่ไม่นอนครับหิว เลยซื้อของมากินนะครับ จากร้านอาหารไทยข้างๆนะครับ แล้วก็ไว้เผื่อ พรุ่งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็มี วันนี้เอ่อเขาเขาซื้อสั่ง Uber Eats นะครับ สะดวกมากชอบมากนะ นะครับ อ่าก็คือ มีพะแนงนะครับ แล้วก็เนี่ยอาหารทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นะแล้วก็มา test กันอร่อยไหม นะครับ นี่นะครับ อาหารวันนี้ก็เป็น ข้าวผัด นะครับ ข้าวผัดสับปะรดแล้วก็ต้มข่าไก่นะครับ โอ้ น่ากินมาก เดี๋ยวลองชมลองชิมก่อนนะ ลองชิมดูไก่ โอเค ที่อ้วนอย่างนี้เพราะกินข้าวดึกนี่เองนะครับ เดี๋ยวลองมาดู อ๋อ น่ากินน่ากิน อืม อืมอร่อยครับอืมชอบตัว ไม่ข้าวผัดนะครับผัดข้าวผัด ผู้ใหญ่มากนะสิบสองเหรียญทั้งสองอันเลย อืม อืม อร่อยมาก กินข้าวกันในครัวเลย นะครับสั่ง Uber ดีกว่าเนอะ ไม่ต้องไปร้านเองมีคนมาส่งให้ อืมอร่อย ก็มาเซีแอตเทิลนะครับต้องซื้อ ที่บ้านเราก็ใช้แอปไปครับ อ่ะ ทีนี้ได้แล้วสุดท้ายแล้ว ก่อนไปนอนวันนี้ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ กินข้าวแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน วันนี้เดย์ก็ตื่นมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทั้งทานข้าวเช้าแล้วก็ที่จริงเที่ยงด้วยซ้ำไปนะครับ brunch กินเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จริงที่นี่ก็มีโปรเขาเขาให้อาหารเช้าแต่ไม่ได้ลงไปเพราะตื่นสาย แล้วก็ มีกับข้าวจากเมื่อคืนเขาเก็บไว้แล้ว เตรียมไว้กินวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะออกไปครับวันนี้แต่งตัวข้างนอกเหมือนเดิมมากนะครับ ข้างในก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะออกไปแล้วนะครับประมาณหกโมง หกองศานี้ก็เช้า เช้ามาก แล้วก็ เช้าจะหนาวกว่านี้ก็เลยออกไปประมาณนี้นะครับหกองศา ครับ เดี๋ยวไปข้างนอกกันครับ จากโรงแรมตรงนั้นนะครับ Broadway Inn ตรงนั้นเราจะมาขึ้นรถไฟ และ Link Rail กันนะครับ ตรงนี้ เดินไปเลย ที่พักนะที่พักนะครับจะอยู่หน้าอ่าสนามบินซีแท็กเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็จะก็เข้าไปข้างในก่อนนะครับไปดูไปเรื่อยๆครับเดินเพราะว่า flight มีประมาณสามทุ่ม เช็คอินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มี ไม่มีเช็คอ่าเช็คกระเป๋าแต่ไหนก็มี boarding pass แล้วก็เข้าได้เลยนะครับถ้าไม่ต้องการเตรียม จะมาซื้อตั๋วก็มาซื้อนี้ได้นะครับ แต่ผมซื้อตั๋วไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นี่
Tickets may be purchased from the ticket vending machines.
อืม จะเห็นได้นะครับว่าทางตรงนี้เริ่มชันมาก อืม ตอนนี้นะครับก็กำลังหา อยู่กลางเมืองซีแอตเทิลแล้วนะครับ ก็สวยดีครับตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้กำลังหามัสยิดอยู่ แต่ยังหาไม่เจอ ช่างมันไม่ต้องไปแล้ว แต่ตอนกลางคืนที่นี่สวยมากครับ โดยเฉพาะ ลงข้างล่างไปจะเห็นทะเลเดี๋ยวดู นี่ เป็นทางที่ลงลาดชันไปถึงนู่นเลยนะครับ ถนนซีแอตเทิลจะตัดบนถนนเลยไม่เกี่ยวว่าเป็นโคกเป็น hill เป็นอะไร ดังนั้น มันก็จะขึ้นโลกคล้ายๆกับซานฟราน ดูตึกนี้นะครับ ทุกคนดูตึกนี้นะครับ ผมเจอโดยบังเอิญ นี่ดู